ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว อีปิกเซเว่น ทุกๆคนนะฮะ วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับวันที่สองแล้วนะฮะ ของ สิบ โรฟรีประจำกิจกรรมในรอบนี้นะครับผม อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ไปดูกันเลยว่า สิบ โลในวันที่สองจะได้อะไรบ้างครับ
来たよ。
อ่า โอเค มา เรามาเริ่มกันเลยที่โรที่หนึ่งประจำวันที่สอง จะได้อะไรไป เออโถโถ <laughs> อ่ะ อ่ะ <laughs> เงียบแล้ว เออ รอบนี้จะได้อะไรไหมนะ หลังจากที่เมื่อวานได้ไอดอลเชียร์ไปแล้วหนึ่งใบนะฮะ โรที่สองครับ กลิบ ไม่ วันที่สองจะกลิบอย่างนั้นเลย สองโรแล้ว โลที่สามฮะ โลที่สาม เปี้ยง ทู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 ได้แต่ตัวละคร <laughs> การ์ดไม่ได้ โอเค โลที่สี่ฮะ เปี้ยงแล้ว เปี้ยงทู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 ว้ายกิบเลยสี่โลแล้วนะ ไม่นะ ออกอะไรพลิกๆมาสักหนึ่งโรได้ไหม please ขออะไรดีหน่อยยิ้มโลที่ห้าครับ เปี้ยงอ้าห้าโรแล้วห้าโรผ่านไปแล้ว <laughs> โวยวายโวยวายขั้นสุด อ่ะ โลที่หกฮะ ไรอะไรสักหน่อยไหมล่ะแหมหกโรแล้วนะหกโรแล้วนะ จะไม่ให้อะไรเลยจริงๆเลยเออแครอทโธ่โลที่เจ็ดฮะ ประจำวันที่สองโลที่เจ็ดแล้วออกมาอะไรก็ได้สักหนึ่งใบเปี้ยงหน่อยเหอะ ขอแสง ขอสักหนึ่งแสงหนึ่งสองแสง จอกมาก <laughs> จอกมาก เจ็ดโรแห่งความว่างเปล่าแปดครั้งที่แปดไอ้มันจะเงียบกริบแบบนี้เลยไม่ได้นะเฮ้ย อะไรอะเมื่อวานออกไอดอลเชียร์ไปใบเดียวเองอ่ะโลที่เก้าฮะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ประเดี๋ยวก่อน ประเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมไข่กอซิล่าได้มาสองใบ ไม่ จะได้มาสองใบติดไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราที่สิบเราเล่นของกันนิดนึง นะฮะ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ก็ ก็ ก็คือ channel สามสิบสามอะเนอะ <laughs> จะใส่ศูนย์ศูนย์ทำไมวะ อ่ะ โลที่สิบประจำวันที่สองนะฮะ ได้แก่ เออ พอเปลี่ยน channel ปุ๊บเป็นยังไงล่ะ เปลี่ยน channel ปุ๊บเป็นยังไงล่ะ เปลี่ยน channel <laughs> เปลี่ยน channel ปุ๊บของมา เนี่ยเล่นของยังไงล่ะ ของแรงจริง เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันไม่เคยเหมือนไม่เคยเห็นใบนี้มาก่อน เอ่อ เพิ่ม Effect Resistance ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคนใส่การ์ดใบนี้โดน Damage ที่ไม่ได้ติด Critical เพิ่ม Combat Readiness อีก แปดเปอร์เซ็นต์ อืม ดูดีขึ้นมาทันที ขึ้นมาทันที ขึ้นมาทันที <laughs> โอเค นะฮะ อันนี้คือ สิบ โรประจำวันที่สอง เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ ใครได้อะไรก็เหมือนเดิมนะฮะ คอมเมนต์พูดคุยขิงกันได้ ขิงกันได้เต็มที่เลยในคอมเมนต์นะครับผม อันไหนไม่ถูกใจก็กด dislike ให้ ขอบขอโทษ ขอโทษ ล้อเล่น <laughs> นะฮะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน และมาเปิดให้ดูเฉยๆว่า สิบ โลได้อะไรบ้าง ไว้เจอกันใหม่ในวันที่สามนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ